มี verb แบบนี้อีกเยอะแยะเลยลูก เช่นคำว่า dance my mother dance my เราไม่อยากจะรู้หรอกว่า my mother dances beautifully แม่ของฉันเต้นสวยมาก My mother dances very well ไม่อยากรู้ หรือไม่อยากรู้ว่า my mother dances with another man ไม่อยากรู้หรอกว่าเต้นกับใคร รู้แค่ action ว่า dance จบ แค่นี้แสดงว่าอะไรก็ตามที่จะบอกว่าเป็น sentence ไม่จำเป็นจะต้องยาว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 แล้วก็จุด full stop สั้นๆ มีแค่ subject มีแค่ verb โอเคแล้ว แค่นั้นก็เป็น sentence แล้วนะ โอเคนะ โน้ตให้ดีนะ ข้อ 10 จ้า The manager has decided to cut down sentence หรือ non sentence sentence จ้า อะไรเป็น subject อะไรเป็น verb has decided manager คือผู้จัดการ ผู้จัดการทำอะไร ตัดสินใจ to cut down cut down เป็นสำนวนแปลว่าตัดงบ ตัดงบ ตัดให้หมดเลยนะ has decided นะ โอเคเนาะ10 ข้อละ โอเคไหมโอเคไหมเนี่ย อาทิตย์หน้านะ อาจารย์จะมีแบบนี้มาให้ 10 ข้อนะ แล้วเราก็แค่เขียน sentence non sentence 1 วินาทีเสร็จกลับบ้านได้เลย โอเคไหม5 คะแนนนะคะ อ้าว ข้อที่ 11 ฝึกเยอะๆ จะได้ 5 คะแนน ข้อที่ 11 if the house is clean sentence หรือ non sentence ถูกต้อง non sentence นะคะ ถ้าบ้านสะอาดทำไมหรอ If the house is clean, my mother will give me some money ไม่เห็นบอก If the house is clean, comma I will be happy ไม่เห็นบอกเลยนะ แสดงว่าประโยคไม่สมบูรณ์นะคะ ข้อที่ 12 จ้ะ singing along the song sentence หรือ non sentence พวกเราว่าไง เออ ว่าไง เออ singing along the song singing along the song คือการทำอะไรอ่ะ พวกเราชอบ singing along the song ไหม เปิดเพลง Telephone ของ Lady Gaga แล้วพวกเราก็ singing along the song ร้องตามไปด้วยสรุป sentence หรือ non sentence อุ๊ย ประโยคนี้ข้อนี้ non sentence จ้า แต่ถ้าเกิดว่าประโยคนี้เป็นแบบนี้ ถ้าประโยคนี้เป็นอย่างนี้สิลูกถึงจะเป็น sentence singing along the song makes me happy การร้องคลอไปตามเพลงทำให้ฉันมีความสุข เออ อย่างนี้สิ นี่ singing along the song ทำหน้าที่เป็น Subject เรียนมายังเนี่ย เรียนมาเล่มหนึ่งอะเขาเรียก gerund ไงทำให้ verb เป็นคำนาม โดยการเติม ing แล้วจะมีความหมายในภาษาไทยว่า การหรือความทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคไงล่ะนะคะ Singing along the song makes me happy หรือ John is singing along the song นี่ หรือถ้าอย่างนี้สิ ถึงจะเป็น sentence John is singing along the song. John กำลังร้องคลอไปตามเพลงนี่ แบบนี้เป็น tense อะไรเนี่ย tense อะไรเนี่ย เรียนไปยังเรียนยังเรียนไปแล้ว present continuous กำลังกำลังนี่ ถ้าอย่างนี้แหละเป็น sentence แต่อย่างนี้อย่าเขียนมานะ หักคะแนนเลยนะ singing along the song non sentence โอเค อีก 3 ข้อลูก ข้อที่ 13 She sent a letter to me. Sentence ง่ายๆ 14 You must do it. Sentence ง่ายเช่นกัน อะไรเป็น subject อะไรเป็น verb Must do นะ มี must เป็น auxiliary verb เรารู้จัก auxiliary verb ไหมลูก หรือที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า helping verb verb ช่วยใช่แล้วนะ ตามด้วย verb ช่องหนึ่งไง I must go home. I must speak Thai. I must sleep early นะ ต้องตามด้วย verb ช่องหนึ่งเนาะ ข้อ 15 ค่ะ We decided to join the trip. Sentence อะไรเป็น subject อะไรเป็น verb Decided นะ decided to join the trip. We decided to study English. We decided to have lunch นะ อาทิตย์หน้าอาจารย์มีอย่างนี้ประโยค เราเขียน sentence กับ non sentence เสร็จแล้วกลับบ้าน โอเคไหม ได้ไหมเนี่ย โอเคเนาะ จะเบรกคะก่อนไหมลูกดูหน้า 5 เลยจ้า เปิดที่หน้า 5 ดูซิ ที่หน้าที่ 5 ดูซิของหนูเหมือนกับของอาจารย์ไหมเนี่ย เหมือนกันเลยนะคะ นี่ไง เรารู้จักว่าอะไรเอ่ยเป็น sentence และอะไรเอ่ยเป็น non sentence ไม่ใช่ประโยคที่ถูกต้องไม่ควรเอาตามแล้ว ต่อไปนี้ที่หน้า 5 types of sentences ชนิดของประโยคนะคะ ชนิดแรกนี่ไงอ้าวอาจารย์ดันลบไปซะแล้ว พวกเราเขียนมาให้อาจารย์เต็มไปหมดเลย ประโยคที่พวกเราเขียนมาให้อาจารย์อะเรียกว่าประโยคอะไร เนี่ยมันเป็นประโยคชนิดแรกเลย simple sentence ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า simple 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 คือ Easy normal ง่ายๆ ก็ง่ายไหมล่ะ มีประธาน มี verb มีกรรม มี complement จบ full stop แค่นั้นเองนะคะ แล้วถ้าเราสังเกตดูให้ดี มีประธานกี่ตัว ตัวเดียว มี verb กี่ตัว ตัวเดียวแน่นอน เพราะดู definition ดูความหมายของ simple sentence ลูก หาให้อาจารย์หน่อย ประธานตัวเดียวอยู่ตรงไหนขีดเส้นใต้ ดูซิดูซิประธานตัวเดียวอยู่ตรงไหนลูก ตรงไหนเอ่ยที่มันเขียนบอกเป็นภาษาอังกฤษว่าประธานตัวเดียว one subject เห็นป่ะเห็นป่ะ อ้าว ตรงไหน ตรงไหนเขียนบอกเป็นภาษาอังกฤษว่า verb ตัวเดียว one verb แล้วตรงไหนเอ่ยเขียนบอกด้วยว่า นอกจากจะเป็น 1 subject 1 verb แล้ว จะต้องอ่านรู้เรื่องเป็น 1 ความคิดเดียวตรงไหน one complete thought แค่นั้นแหละ simple sentence แค่นั้นเอง one subject one verb อ่านรู้เรื่อง ตอบคำถามได้ ไม่เป็นที่สงสัยเขาเรียก one complete thought ประโยคทุกประโยคที่หนูเขียนมาให้อาจารย์นั่นแหละ simple sentence ทั้งนั้นเลยอ่ะมาดูตัวอย่างที่ในหน้า 5 ประโยคตัวอย่างแรก อ่านดังๆ ให้อาจารย์ฟังหน่อยสิ She works in a hospital ประธานคือ verb คือ works แล้วก็มี in a hospital ทำหน้าที่เป็นตัวขยายส่วนแสดงให้รู้ว่าทำงานที่ไหนแค่นั้นเอง เนี่ย one subject she one verb works นะ one complete thought one complete idea อ่านแล้วตอบคำถามได้สมมติอาจารย์ถามหนูว่า where does she work หนูตอบอาจารย์ได้ว่าไง In a hospital ถ้าอาจารย์ถามต่อว่า who works in a hospital หนูตอบอาจารย์ได้ว่าไง Who works in a hospital หนูก็ตอบอาจารย์ได้ว่า It's her, it's she who works in a hospital เห็นไหม complete thought ตอบได้นะคะอ้าวประโยคตัวอย่างที่สองอ่านดังๆ Give some money to children เห็นป่ะ one subject อยู่ตรงไหนจ๊ะ He one verb Gave แต่ว่าประโยคนี้พิเศษหน่อย มี object 2 ตัว มี object ที่เป็นคน object ที่เป็นคนเขาเรียก IO ไม่ใช่น้ำแร่ IO นะลูก IO คือ indirect object นะ แปลว่ากรรมที่มันเป็นกรรมรองนะ indirect แปลว่าอ้อมอ้อมรองรอง มักจะเป็นสิ่งมีชีวิต นี่ไง children ส่วน DO Direct ตรงเลย Some money ให้อะไรให้เงินให้ใคร ให้เด็ก อันนั้นช่างมันเป็นเรื่องของกรรม แต่ที่เรากำลังเรียนคือ one subject, one verb, one complete thought, simple sentence นะคะ ประโยคตัวอย่างสุดท้ายง่ายๆ We are going to school นี่เลยอย่างพวกเราเนี่ย I am studying English อย่างอาจารย์เนี่ย I am teaching you แค่นั้นเองนี่เลยนะ simple sentence นะคะ อ้าว เปิดมาอีกหน้า6ตะกี้ 3 ประโยคแล้วนะ อีก 3 อันลูก อ้าว ดูสิประโยคตัวอย่างที่หน้าที่ 6 ว่าไง อ่านให้อาจารย์ฟังดังๆมาพร้อมกัน Mary ถูกต้อง Mary and I met together at the party last night อุ้ย บางคนอาจจะเถียงหุยอาจารย์อ่ะขี้โกหกอ่ะแต่กี้ยังบอก one subject อยู่เลยอ่ะทำไมคราวนี้ประธานมีสองตัวเนี่ยอะไรอ่ะ Mary and I อาจารย์โกหกหนูแน่ๆเลย ใช่ไหมเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรคะลูก หนูเคยเจอประธานแบบนี้ไหมเอ่ย เขาเรียกว่า multiple subject multiple คืออะไร multiple คืออะไรจ๊ะ ถูกต้องมากกว่าหนึ่ง multiple แปลว่า ทวีคูณ เยอะแยะมากมายนะคะ มีมากกว่าหนึ่ง แต่มันก็ยังคงเป็น simple sentence. Mary and I ก็ถือเป็นหนึ่ง Mary and I, you and I, John and I, Susan and I แบบนี้นะคะเขาถือว่าเป็นหนึ่ง subject one sentence นะคะ โอเคเนาะ Mary and I, you and I, John and I one subject นะคะ มีอีก มีอีก ประโยคว่า Teachers and students. Teacher and students are talking in the classroom. Teacher and student ดูเหมือนเยอะแยะมากมาย เชื่อมด้วย and แต่จริงๆแล้วเป็น one subject มีอีก มีอีก Bed and breakfast นี่เรียนหนังสือ face to face มายังเนี่ย เรียนเล่มหนึ่งหรือเรียน face to ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารหนึ่งแล้วเรียนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสองยังกำลังเรียน โอ้โอเค อาจจะยังไม่ถึงนี่ bed and breakfast เป็นชื่อของอะไรอะ่ะ เป็นชื่อของอาหารหนูแสดงว่าหิวมาก <laughs> Bed and breakfast คืออะไรคะ คือ a kind of hotel เป็นชนิดของโรงแรมชนิดหนึ่งนะที่เขาเป็นบ้าน เราเดินไป knock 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 เขาให้ห้องเรานอนแล้วเขาก็ตื่นมาให้ข้าวเช้าเรากินด้วยเราก็จ่ายตังค์เขานะ bed and breakfast ถือว่าเป็น one subject มีอีก มีอีก มีประโยคว่า เอาตรงนี้แล้วกัน Bread and jam bread and jam ถือว่าเป็น one subject มีอีก bread and butter แบบเนี้ยนะดูสิ เหมือนจะมีสองประธานขึ้นไป แต่จริงๆแล้ว one subject เราถือว่ายังคงเป็น simple sentence อยู่นะจ๊ะ นะคะ อ้าว มีอะไรอีก ประโยคต่อมาลูก He sleeps and eats all day อ้าว อาจารย์โกหกพวกหนูอีกแล้วอ่ะแต่กี้อาจารย์บอกว่า one subject one verb แต่คราวนี้ verb มีตั้งกี่ตัวเนี่ยสองตัว sleeps and eat อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ แบบนี้เขาก็เรียกว่า multiple verb มา เช่น I sing and dance in the classroom นะ อะไรที่มันไปด้วยกันนะคะ <clears throat> multiple verb นะ I sing and dance in a classroom นะดูนี่ อุ้ยโทษ sing and dance นี่เขา verb แบบนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นเหมือน two action แต่ว่ามันไปด้วยกันลูก sing and dance นะร้องแล้วก็เต้นไปด้วยนะคะ โอเคเนาะมีอีกลูก I อันนี้พวกเราชอบเลย sleep and eat all day นะคะพวกเราชอบเลยนะคะ I sleep and eat all day เนี่ยถือว่าเป็น simple sentence นะจ๊ะ ถึงแม้ว่าจะ sleep and eat sing and dance นะแบบนี้เลยนะคะ โอเคเนาะนะไม่มีปัญหาอะไรนะ อ้าว อันสุดท้ายลูก I want some money to buy a new shirt. I one subject, want one verb แล้วนั้นก็เป็นส่วนขยายเป็นกรรมไปนู่นนี่นะคะ อ้าว แจกอีกแล้ว อ้าว ดูซิดูซิแต่กี้ simple sentence นะ เดี๋ยวตอนนี้อาจารย์จะให้พวกเราฝึกเขียน simple sentence นะคะ ได้ครบยังจ๊ะ อ้าว ดูตัวอย่างอีก ภาษาอังกฤษเป็นภาษาทักเป็นวิชาทักษะลูก ดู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 แล้วก็ต้องฝึกฝึกฝึก ดูแล้วไม่ฝึก เดินสะดุดธรณีประตูก็ลืมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต้องฝึกเลย นี่ไง simple sentence ดูตัวอย่างลูก นี่ไง สั้นๆ ง่ายๆจ๋าอีกหนึ่งอัน โอเค อย่างนี้แหละเรียนเอกอังกฤษตกเลข <laughs> โอเค อ้าว ดูประโยค ไม่มี อ๋อ มีชื่ออาจารย์ด้วยอ่ะ โอเค อ้าว ดูเลยลูกดูประโยคตัวอย่างลูก ประโยคตัวอย่างประโยคแรกว่าไงคะ The girls laugh ประธานคืออะไรจ๊ะ The girls verb laugh The girl ทำ action อะไรอยู่เนี่ย หัวเราะฮือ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 นะคะ The girls laugh เนี่ยแค่นี้เองลูก simple sentence one subject one verb ประโยคตัวอย่างที่สองอ่านมา The boy shouted at the girls loudly นะคะ นี่ไง ประธาน the boy verb shouted อย่างอื่นขยายนะตะโกนไปที่เด็กผู้หญิงดังๆ Mary loves doll Mary รักตุ๊กตา Thomas is a student Frank was a wise student Frank เป็นนักเรียนที่ wise นักเรียนที่ wise แปลว่า wise wise เหมือน clever เหมือน smart แปลว่า ฉลาด ตอนนี้เรารู้จักคำว่าฉลาด 3 คำแล้วมีคำว่าอะไรบ้าง ขึ้นต้นด้วยตัว C clever ขึ้นต้นด้วยตัว S smart อู้มี intelligent ด้วยเยี่ยมมากอู้สี่คำเลยนะ แล้วก็คำว่า wise นะ wise ก็แปลว่าฉลาดเหมือนกันนะคะ ข้อสุดท้าย John feels happy อย่างนี้เลยเนี่ย simple sentence ทั้งนั้นเลย อ้าว ดู exercise ที่ 1 จ้ะ exercise ที่ 1 นี่เลย make up a good simple sentence using the given subject อู้หนูเติมตัว n ให้อาจารย์อะหลังคำว่า give หน่อยนะอาจารย์ตกตัว n ไปหนึ่งตัวต้องเป็น given เพราะว่าอาจารย์ให้ตัวอะไรมาทั้งนั้นเลยเนี่ยต้อง 10 คำเลย ตั้งแต่ข้อ 1 ถึง 10 อาจารย์ให้อะไรมาทั้งนั้นเลยเนี่ย ประธาน subject ทั้งนั้นเลย แสดงว่าหนูต้องเขียนอะไรต่อเนี่ย หา verb หาส่วนขยายเองทำให้มันเป็นประโยค simple sentence ดูข้อ 1 ลูก subject คือคำว่าอะไร The little baby เดี๋ยวไปนึกมาจะเขียนประโยคแต่งประโยคนี้ว่าไงแต่กี้เห็นตัวอย่างประโยคเพียบเลยนะวันนี้เจอตัวอย่างประโยคเพียบเลย subject ข้อที่ 2คำว่าอะไรจ๊ะ My sister ข้อที่ 3 the coffee ข้อที่ 4 the woman ข้อที่ 5 teacher and student 5 ข้อพอจ้ะลองทำเลยเขียนเลย The little baby ต่อด้วยอะไรดี My sister the coffee the woman teacher and student นี่ เรียนเล่มหนึ่งมาแล้วกรุณาระวังให้ดีนะจ๊ะ verb ตัวไหนเป็นเอกพจน์ ถ้าเกิดใครเขียนเป็น present simple ต้องเติมอะไรนะถ้าใครใช้เป็น present continuous กำลังกำลังจะต้องใช้ is หรือ am หรือ are กรุณาดูให้ดีนะจ๊ะ 5 ข้อ 5 คะแนนนะจ๊ะตั้งใจทำเลยลูก ดูสิ my sister เนี่ย ข้อ 3 เนี่ย the coffee coffee เป็นคำนาม คำนามนับไม่ได้ คำนามนับไม่ได้ในภาษาอังกฤษเขาถือว่าเป็นคำนามเอกพจน์มีอย่างเดียวก็มันนับไม่ได้อะนะ มันก็เลยมีแค่อันเดียวเท่านั้นเอง ระวังให้ดีนะ ข้อ 4 the woman แต่ข้อ 5 teacher and student one subject ก็จริงแต่มันเป็นคำนาม plural นะ plural คือพหูพจน์นะ เพราะฉะนั้นถ้าจะแต่งประโยคต้องทำไง กรุณาดูให้ดีเอาประโยคง่ายๆ ที่เป็น simple sentence เลยนะคะจำได้นะ simple sentence ทบทวนทบทวนนิดนึง one subject, one verb, one complete thought หนึ่ง subject หนึ่ง verb อ่านแล้ว get หนึ่งไอเดียนะ ต่อมาชนิดที่สองจ้า ชื่อว่าอะไรจ้าฮะ ประโยคชนิดที่สองชื่อว่า compound sentence ชื่อก็บอกอยู่แล้ว compound compound ใครรู้บ้าง compound แปลว่าอะไร compound แปลว่า mix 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 เออ เอามารวมกัน เอาอะไรกับอะไรมารวมกันอะลองอ่านดูดิ ลองอ่านดูดิ ง่ายจะตาย ประโยค compound sentence เกิดจากการที่นำเอาประโยค ถูกต้อง ง่ายๆเลยลูก ประโยค compound sentence เกิดจากการที่เราเอาประโยค simple sentence หนึ่งประโยค เอามารวมกับประโยค sentence เอ้ย simple sentence อีกหนึ่งประโยค นี่เลย เราก็จะได้ประโยค compound sentence เพราะว่าประโยค compound sentence แปลว่า ประโยคความรวม รวม 2 ประโยค รวมประโยค simple sentence ข้างหน้า รวมประโยค simple sentence ข้างหลัง รวมโดยใช้อะไรจ๊ะ ดูในวงเล็บเลยลูก ฮะ ดูสิ ใช่แล้ว ที่หน้าที่ 6 ในวงเล็บหนูเห็นที่เขาพิมพ์ตัวดำๆป่ะ นั่นแหละเขาเรียกว่า coordinating conjunction คำเชื่อมนั่นเอง เมื่อใดก็ตามที่หนูเห็นคำเชื่อมต่อไปนี้ปุ๊บ มันจะเรียกว่าประโยค compound sentence เลย มีคำเชื่อมอะไรบ้าง And, but, or, for, so, yet, either or, neither nor, both and, not only but also และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งหนังสือเล่มนี้ไม่ดีเลย เพราะเขามักจะบอกเราไม่หมด เราจะเจอ coordinating conjunction คำเชื่อมใหม่ๆ ในแบบฝึกหัดประจำประจำเลย เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของพวกเราที่เราจะต้องมาจดเพิ่ม จดเพิ่ม แต่ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะ เนี่ย ถ้าเราเห็นคำเชื่อมพวกนี้ปุ๊บ เดาได้เลยว่าเป็นประโยค compound sentence มันจะอยู่ตรงกลาง แล้วก็มี simple sentence 1 ประโยคอยู่ข้างหน้า Simple sentence อีกหนึ่งประโยคอยู่ข้างหลังแบบประโยคตัวอย่างดังต่อไปนี้เลยจ้า ดูประโยคตัวอย่างนะจ๊ะ